กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการประวัติแม่มด และในคลิปนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของครูดิว ครูสอนพละผู้ใจดีและเป็นที่พึ่งพาของเด็กได้เสมอ เรื่องราวของเธอจะเป็นยังไงบ้าง ก่อนรับชมฝากกดไลค์กดติดตามเอาไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ ส่วนใครที่อยากสนับสนุนก็สามารถสมัครเป็นสมาชิกกันได้นะครับ ขั้นต่ำที่ ยี่สิบ บาท สำหรับใครที่สมัครแล้วก็อย่าลืมทักแชทไปที่ Facebook อินอิงเพื่อรับพวงกุญแจเป็นของขวัญด้วยนะครับ และเราก็ยังมี Super Thanks ที่สามารถ donate ได้โดยตรงผ่านแชท มีราคาให้เลือกตั้งแต่ สี่สิบ บาทไปจนถึง หนึ่งหมื่น บาท ถ้าหากพร้อมกันแล้วก็มาทำความรู้จักกับครูดิวกันเลยครับ ครูดิวนั้นในต้นฉบับเธอมีชื่อเต็มว่าอิโมเจนดิว แต่ในฉบับของ Netflix เธอถูกเปลี่ยนให้ใช้ชื่อว่าดิมิตี้ดิว ซึ่งในฉบับซีรีส์ของปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ครูดิวนั้นเป็นเพียงแค่ครูสอนพละธรรมดาที่ไม่ได้เป็นแม่มด มันเลยทำให้บางครั้งนักเรียนส่วนใหญ่ไม่ค่อยเชื่อฟังเธอ และก็ทำให้ครูดิวรู้สึกน้อยใจอยู่บ่อยๆ รวมถึงครูฮาร์ดบูมเองก็คิดว่าวิชาพละไม่ได้มีความจำเป็นต่อแม่มดมากนัก ทำให้ครูดิวกับครูฮาร์ดบูมจึงมักทะเลาะกันอยู่หลายครั้ง ครูดิวมักจะเข้มงวดในเรื่องของการออกกำลังกาย เพราะเธออยากให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ทำให้บางครั้งบททดสอบของเธอก็โหดร้ายเกินไปสำหรับพวกเด็กๆ ครูดิวนั้นมีสายตาและไหวพริบที่ดีมาก เธอมักจะสังเกตสิ่งต่างๆรอบตัวอยู่เสมอ ในซีซั่นที่หนึ่งตอนที่สี่ ขณะที่ครูดิวกำลังปั่นจักรยานเพื่อจะไปร่วมงานฮาโลวีนกลางป่า เธอก็เห็นอากาธาน้องสาวฝาแฝดของครูแคคเกิลที่กำลังแอบมาดูทุกคนอยู่ ซึ่งเธอก็พยายามแจ้งเรื่องนี้ให้ครูคนอื่นทราบ แต่ว่าก็ไม่มีใครยอมเชื่อฟังเลย ทำให้ครูดิวจึงตัดสินใจปั่นจักรยานเข้าป่าไปอีกครั้ง จนพบกับพวกอากาธาที่กำลังจับตัวมิลเดดเอาไว้ ซึ่งครูดิวก็รอจนกระทั่งพวกอากาธาพากันไปจนหมดแล้ว เธอถึงค่อยเข้าไปช่วยมิลเดดอย่างเงียบๆ และด้วยความช่วยเหลือของครูดิวในครั้งนี้ จึงทำให้มิลเดดสามารถกลับไปที่โรงเรียนและหยุดแผนการชั่วร้ายของอากาธาเอาไว้ได้ทัน จากนั้นในตอนที่แปด ซึ่งเป็นตอนที่ทุกคนจะต้องออกไปทัศนศึกษานอกโรงเรียน โดยที่ทั้งครูและนักเรียนจะแบ่งกันออกเป็นสองกลุ่ม ครูแคคเกิลจับคู่กับครูแบท ส่วนครูฮาร์ดบูมนั้นจับคู่กับครูดิว ซึ่งครูดิวก็ตั้งกฎขึ้นมาภายในกลุ่มของเธอ ว่าห้ามทุกคนใช้เวทมนต์ในการเดินทางครั้งนี้ เพื่อจะได้ให้นักเรียนฝึกทักษะหาทางเอาตัวรอดในป่า แต่ว่าเมื่อทีมของครูดิวได้พากันไปถึงยังบ้านพักที่ได้จองเอาไว้ มันกลับมีคณะลูกเสือกลุ่มหนึ่งที่มาตั้งแคมป์ก่อนหน้าพวกเธอ พอครูดิวได้เข้าไปสอบถามหัวหน้าของพวกลูกเสือ ก็ปรากฏว่าคณะลูกเสือเองก็จองที่พักแห่งนี้เอาไว้เหมือนกัน ครูดิวกับหัวหน้าก็เลยเจรจาตกลงกันว่าจะแบ่งที่พักกันคนละครึ่ง และให้นักเรียนของทั้งสองมาทำกิจกรรมร่วมกันภายใต้แคมป์แห่งนี้ แต่ว่าครูฮาร์ดบูมนั้นกลับไม่เห็นด้วย เพราะเธอต้องการจะให้พวกลูกเสือเก็บของย้ายออกไป แถมครูฮาร์ดบูมก็ยังใช้เวทมนต์ต่อหน้าพวกลูกเสืออีก จนทำให้ครูดิวต้องเรียกให้ไปคุยด้วย และทั้งสองก็เกิดการทะเลาะกัน เนื่องจากครูดิวนั้นไม่ต้องการให้ครูฮาร์ดบูมใช้เวทมนต์ต่อหน้าพวกเขา ส่วนครูฮาร์ดบูมก็ประชดกลับบอกว่าถ้าหากมีเรื่องเกิดขึ้นครูดิวก็ไม่ต้องมาขอให้เธอช่วยเหลืออีกหลังจากนั้นครูดิวก็ได้ให้นักเรียนทั้งสองฝ่ายแบ่งกลุ่มกันเพื่อแข่งกันตามหาสมบัติที่เธอซ่อนเอาไว้แต่ว่าในระหว่างการแข่งทีมของอีเทลก็แอบใช้เวทมนต์ช่วยโดยการเสกพายุหิมะเพื่อขัดขวางไม่ให้ทีมของพวกมิลเดดถึงเส้นชัยก่อนส่วนทีมของมิลเดดเองก็ไม่ยอมเหมือนกันพวกเธอจึงเสกพายุหิมะใส่ทีมของอีเทลกลับและพอเวทมนต์ที่เหมือนกันมาชนกันมันจึงทำให้เกิดพายุหิมะที่มีความรุนแรงทวีคูณซึ่งเมื่อครูดิวเห็นท่าไม่ดีแล้วเธอจึงตัดสินใจขอร้องให้ครูฮาร์ดบูมใช้เวทมนต์ช่วยแต่ครูฮาร์ดบูมก็ไม่ยอมทำเพื่อประชดที่ครูดิวสั่งห้ามไม่ให้เธอใช้เวทมนต์อีกซึ่งครูฮาร์ดบูมก็เพียงแค่อยากสั่งสอนครูดิวเท่านั้นเพราะการใช้เวทมนต์มันเป็นสิ่งที่จำเป็นและขาดไม่ได้สำหรับแม่มดสุดท้ายแล้วครูฮาร์ดบูมก็ยอมร่ายคาถาเพื่อหยุดพายุหิมะจนทำให้นักเรียนทุกคนรอดพ้นวิกฤตอันตรายมาได้ หลังจากนี้บทบาทของครูดิวในซีซั่นที่หนึ่งก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้วครับส่วนมากเธอจะเป็นแค่ตัวประกอบที่โผล่มาบางฉากเท่านั้นเธอจะมีบทเด่นอีกทีก็ในซีซั่นที่สองตอนที่หนึ่งเนื่องจากครูคนใหม่ที่กำลังจะมาเป็นครูประจำชั้นให้กับนักเรียนปีสองนั้นดันเกิดอาการป่วยกระทันหันซะก่อนทำให้ครูแคเกิลก็เลยแต่งตั้งให้ครูดิวกับครูแบทเป็นครูประจำชั้นร่วมกันแทนแต่ว่าในตอนแรกครูทั้งสองก็เกิดการทะเลาะกันเพราะนักเรียนเริ่มพากันแบ่งพรรคพวกว่าชอบครูคนไหนมากกว่าจนสุดท้ายครูแคเกิลก็เลยแก้ปัญหาโดยการให้ครูแบทเป็นครูประจำชั้นในครึ่งเทอมแรกส่วนครูดิวนั้นทำหน้าที่ต่อในอีกครึ่งเทอมที่เหลือต่อจากนั้นในตอนที่สิบเอ็ดซึ่งเป็นตอนที่นักเรียนทุกคนรู้สึกเบื่อกับสภาพอากาศที่ไม่ค่อยดีนักเรียนเอาแต่บ่นที่ต้องอยู่แต่ในอาคารที่อับชื้นและไม่ได้ออกไปข้างนอกเลยครูดิวก็เลยเสนอไอเดียขึ้นมาว่าจะให้นักเรียนมาเล่นบาสเกตบอลเพื่อผ่อนคลายและเธอก็ได้ติดต่อไปยังโรงเรียนเก่าของเธอที่ชื่อว่าเฮเวอร์แชมเฮฟวี่แล้วเพื่อจะให้ตัวแทนนักกีฬาบาสเกตบอลของที่นั่นมาร่วมแข่งขันกับนักเรียนที่วิทยาลัยแคเกิลซึ่งในตอนแรกนั้นนักเรียนทุกคนก็ไม่มีใครเห็นด้วยเพราะพวกแม่มดไม่มีใครเล่นบาสเกตบอลเป็นเลยแต่ครูดิวก็เสนอตัวเลือกที่สองให้กับทุกคนว่าถ้าหากแข่งขันที่แคเกิลเสร็จแล้วเธอจะพาทุกคนไปแข่งขันที่โรงเรียนเฮเวอร์แชมเฮฟวี่ต่อพอได้รู้แบบนั้นทุกคนก็รู้สึกตื่นเต้นขึ้นมาทันทีและตกลงที่จะเข้าร่วมแข่งขันเพราะจะได้ออกไปสถานที่อื่นบ้างที่ไม่ต้องทนอยู่แต่ในโรงเรียนแห่งนี้แต่ว่าเมื่อทีมจากโรงเรียนเฮเวอร์แชมเฮฟวี่ได้เดินทางมาถึงแล้วพวกเขาก็ต่างพากันโอ้อวดและดูถูกลูกศิษย์ของครูดิวแถมยังบอกอีกว่าถ้าหากทีมของแคเกิลไม่สามารถเอาชนะพวกเธอได้ก็จะไม่ยอมให้มีการแข่งขันรอบสองที่โรงเรียนของพวกเขาซึ่งพอเริ่มการแข่งขันทีมเฮเวอร์แชมเฮฟวี่ก็ทำคะแนนทิ้งห่างแคเกิลอย่างขาดลอยชนิดที่ว่าไม่สามารถสู้ได้แม้แต่นิดเดียวแถมพวกนั้นก็ยังเล่นสกปรกผิดกติกาอีกแต่ว่าก็ไม่มีการฟาวล์เกิดขึ้นเลยเนื่องจากกรรมการก็คือครูของพวกเฮเวอร์แชมเองทำให้พวกนักเรียนของแคเกิลจึงทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้วแอบใช้เวทมนต์เพื่อเอาคืนจนสุดท้ายแล้วทีมจากแคเกิลก็สามารถไล่ตามตีเสมอและแซงเอาชนะไปได้ในวินาทีสุดท้ายจนทำให้พวกเฮเวอร์แชมเฮฟวี่ต้องพากันเดินทางกลับไปด้วยความอับอายขายหน้า ต่อจากนั้นครูดิวก็จะมีบทบาทอีกครั้งในซีซั่นที่สามซึ่งในวันเปิดเทอมวันแรกเธอได้เปิดประตูเข้าไปเจอกับพวกนักเรียนปีสามที่กำลังเปิดเพลงเต้นกันอย่างสนุกสนานอยู่ในห้องแต่ว่าครูดิวก็ถูกครูฮาร์ดบูมที่ตามมาถึงที่หลังเข้าใจผิดว่าเธอนั้นเป็นคนปล่อยให้พวกเด็กๆทำเสียงดังโดยไม่ทำอะไรเลยซึ่งก็ทำให้ครูดิวไม่พอใจและไปฟ้องครูแคคเกิลเพราะเธอถูกครูฮาร์ดบูมกล่าวหามาทั้งที่เธอก็เพิ่งจะเข้าไปถึงก่อนแค่ไม่กี่วินาทีและการที่ครูดิวนั้นไม่ค่อยได้รับความเคารพจากครูคนอื่นๆสักเท่าไหร่นั่นจึงทำให้ครูดิวรู้สึกน้อยใจและคิดจะลาออกจากโรงเรียนแห่งนี้แต่ว่าพอได้ไปเจอกับมิลเดดที่กำลังนั่งเสียใจเพราะถูกอีเทลกลั่นแกล้งมาเหมือนกันซึ่งมิลเดดก็เล่าว่าเธอถูกอีเทลกลั่นแกล้งมาแบบนี้สามปีแล้วจนรู้สึกเริ่มทนไม่ไหวและอยากจะลาออกครูดิวจึงเข้าใจหัวอกของมิลเดดและคอยให้กำลังใจเพราะครูดิวเองก็เจอกับสถานการณ์ที่ไม่ต่างกันแต่ว่าครูดิวได้ตัดสินใจแล้วว่าจะสู้ต่อไปและหาทางรับมือกับปัญหาเหล่านั้นให้ได้สุดท้ายแล้วทั้งสองคนก็เลยเลือกที่จะอยู่วิทยาลัยแคคเกิลต่อไปและครูแคคเกิลที่อยากจะเอาใจใส่ครูดิวมากขึ้นเธอจึงแต่งตั้งให้ครูดิวเป็นประธานชมรมหนังสือเก่าอันตรายที่พวกปีสามพากันก่อตั้งขึ้นมาในห้องลับชั้นใต้ดินเพื่อให้ครูดิวเป็นคนคอยจัดการดูแลพวกปีสามอย่างใกล้ชิดเพราะจะได้ทำให้เธอรู้สึกว่าตัวเองสำคัญต่อที่นี่แถมปีสามเองก็สามารถเปิดเพลงเต้นกันอยู่ในชั้นใต้ดินโดยไม่ส่งเสียงดังรบกวนคนข้างนอกอีกด้วยจากนั้นในตอนที่สิบของซีซั่นที่สามซึ่งเป็นตอนที่ครูดิวนั้นมีบทบาทเด่นที่สุดเพราะมันเป็นตอนที่เธอได้รับพลังของแม่มด เรื่องราวเริ่มจากการที่พวกครูแคคเกิลและนักเรียนทุกคนพากันออกเดินทางไปดูโชว์คาถาประจำปีทำให้ทั้งโรงเรียนไม่มีใครเหลืออยู่เลยนอกจากครูดิวเพราะครูดิวต้องทำหน้าที่เตรียมสนามวอลเลย์บอลที่กำลังจะมีการแข่งขันขึ้นในวันศุกร์แต่ว่าพอทุกคนได้พากันกลับมาถึงที่โรงเรียนครูแคคเกิลกลับบอกกับครูดิวว่าจะขอยกเลิกการแข่งขันวอลเลย์บอลไปก่อนเพราะในวันศุกร์ผู้อำนวยการของโชว์คาถาประจำปีได้ตัดสินใจว่าจะเดินทางมาแสดงโชว์ให้กับทุกคนดูอีกครั้งซึ่งก็ทำให้พวกมิลเดดรู้สึกสงสารครูดิวที่อุตส่าห์เตรียมสนามตามลำพังเพื่อตั้งหน้าตั้งตารอวันแข่งแต่ว่ากลับต้องถูกสั่งให้ยกเลิกไปซะก่อนพวกมิลเดดก็เลยคิดจะทำให้ครูดิวกลายเป็นแม่มดหนึ่งวันเผื่อว่ามันจะทำให้ครูดิวนั้นรู้สึกดีขึ้นจากนั้นเมื่อพวกมิลเดดพากันปรุงน้ำยาที่จะทำให้ครูดิวกลายเป็นแม่มดเสร็จแล้วพวกเธอก็แอบใส่มันลงไปในชาแล้วเอาไปให้ครูดิวดื่มจนทำให้ครูดิวมีเวทมนต์ขึ้นมาแต่ว่าพอครูดิวได้รู้ว่าตัวเองนั้นมีเวทมนต์มันก็ทำให้เธอกลายเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองสูงแถมยังบอกอีกว่าต่อจากนี้ไปให้ทุกคนเรียกเธอว่าฮิลลารีเฮมล็อกซึ่งเป็นชื่อในวงการแม่มดของเธอและพอครูดิวมั่นใจในตัวเองมากเกินไปอีโก้ของเธอก็สูงตามไปด้วยจนเธอเริ่มโต้เถียงกับครูฮาร์ดบลูมเพราะเห็นว่าครูฮาร์ดบลูมนั้นขี้เกียจและมักซื้อส่วนผสมสำหรับปรุงยามาเก็บเอาไว้จำนวนมากไม่ยอมออกไปเก็บมันด้วยตัวเองครูดิวก็เลยตัดสินใจจะเป็นคนทำหน้าที่แทนครูฮาร์ดบลูมให้เองแล้วเธอก็พาพวกนักเรียนเข้าป่าไปเก็บส่วนผสมซึ่งพอพวกมิลเดดเห็นว่าครูดิวนั้นหลงในอำนาจจนเปลี่ยนกลายเป็นคนละคนพวกเธอก็เลยตัดสินใจบอกความจริงว่ามันเป็นฝีมือของพวกเธอเองที่แอบปรุงน้ำยาทำให้ครูดิวมีเวทมนต์ขึ้นมา พร้อมกับขอร้องให้ครูดิวดื่มน้ำยาย้อนกลับเพื่อคลายคาถานั้นออก แต่ว่าครูดิวก็ไม่ยอมรับและพยายามต่อต้านพวกมิลเดดจนเธอเผลอใช้พลังทำร้ายอีนิดได้รับบาดเจ็บ ซึ่งก็ทำให้ครูดิวได้สติขึ้นมาและรู้สึกผิดที่บ้าในอำนาจเกินไป จนทำให้ลูกศิษย์ของตัวเองต้องตกอยู่ในอันตราย สุดท้ายแล้วครูดิวก็เลยยอมดื่มน้ำยาย้อนคาถา จนทำให้ตัวเองกลับเป็นคนธรรมดาอีกครั้ง และจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ ครูแคเกิลก็ตัดสินใจยกเลิกงานแสดงคาถาประจำปี และกลับมาจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลเหมือนเดิม เพื่อจะได้ให้ความสำคัญกับครูดิวบ้าง เพราะถึงแม้ว่าเธอจะเป็นเพียงแค่ครูสอนพละธรรมดา แต่ว่าครูดิวนั้นก็รักโรงเรียนแห่งนี้ไม่ต่างจากแม่มดคนอื่นๆ และนี่ก็คือเรื่องราวของครูดิวในฉบับซีรีส์ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ส่วนในเวอร์ชั่นของ Netflix นั้น ครูดิวจะมีสถานะเป็นแม่มดเหมือนกับทุกคน และเธอก็ไม่เพียงแค่สอนพละเท่านั้น แต่ยังเป็นครูสอนวิชาขี่ไม้กวาดด้วย ชีวิตในวัยเด็กของครูดิวเคยเป็นนักกีฬาของโรงเรียนที่มีชื่อเสียงมาก จนได้รับฉายาว่าดาวแห่งท้องฟ้า และครูดิวก็เคยมีเพื่อนสนิทคนหนึ่งที่ชื่อว่าเฮมเดเทิล แต่ว่าเธอก็ถูกเฮมเดเทิลหักหลังในการแข่งขันขี่ไม้กวาดรอบคัดเลือก ซึ่งเฮมเดเทิลนั้นเป็นคนทำให้ครูดิวตกจากไม้กวาดได้รับบาดเจ็บ จากนั้นเฮมเดเทิลก็เอาชนะการแข่งขันและคว้าชัยไปครองปาดหน้าครูดิว ครูดิวปรากฏตัวในฉบับ Netflix ครั้งแรกตอนที่หนึ่งหลังจากที่นักเรียนหลายคนผ่านการทดสอบเข้าโรงเรียนมาได้ และกำลังจะได้ร่วมทานอาหารกับครูทุกคน ครูดิวนั้นได้แอบกินซุปก่อนคนอื่นๆ โดยไม่รู้เลยว่าในซุปนั้นมีคาถาชั่วร้ายของอากาธาอยู่ ทำให้เธอจึงตกอยู่ภายใต้คำสั่งของอากาธา แต่ว่าพอมิลเดดสามารถจัดการกับอากาธาลงได้ ครูฮาร์ดบูมก็คลายคาถาทำให้ครูดิวได้สติอีกครั้ง จากนั้นในตอนที่สองซึ่งเป็นตอนที่นักเรียนปีหนึ่งจะต้องหัดขี่ไม้กวาดครั้งแรกครูดิวก็ทำหน้าที่ฝึกสอนให้กับทุกคน ว่าต้องทำยังไงถึงจะสามารถควบคุมไม้กวาดได้ รวมถึงเป็นกรรมการร่วมกับครูแคคเกิลและครูฮาร์ดบลูมเพื่อคอยให้คะแนนการบินแต่ละคนว่าใครผ่านหรือไม่ผ่าน แต่ว่าบทบาทของครูดิวในซีซั่นที่หนึ่งนั้นจืดจางมาก จนแทบจะไม่มีอะไรโดดเด่นเลย กว่าเธอจะมีบทอีกทีก็ในซีซั่นที่สองตอนที่ห้าเป็นตอนที่วิทยาลัยแคคเกิลได้จัดวันกีฬาขึ้น โดยให้ครูดิวรับหน้าที่ดูแลการแข่งขันของนักเรียนทั้งหมดแต่ว่ามอสที่เคยมีปมกับการแข่งกีฬา เธอก็แอบกินน้ำยาวิเศษเพื่อทำให้ตัวเองป่วย จะได้ไม่ต้องไปลงแข่งขันกีฬากับคนอื่นๆ ซึ่งก็ทำให้ตัวของมอสเปลี่ยนกลายเป็นสีม่วงจนทำให้เธอไม่กล้าออกจากห้อง สุดท้ายแล้วครูดิวก็เลยต้องตามมาหา แล้วพูดปลอบใจให้มอสมีความกล้าขึ้นมา เพราะเมื่อก่อนครูดิวเองก็เคยหกล้มระหว่างแข่งกีฬาจนถูกเพื่อนในโรงเรียนหัวเราะเยาะ แต่ครูดิวก็เอาชนะความกลัวมาได้และเดินหน้าสู้ต่อไปมันเลยทำให้เธอกลายเป็นครูสอนพละที่เก่งกาจมาจนถึงทุกวันนี้ และเมื่อมอสได้รับกำลังใจจากครูดิว ทำให้เธอจึงมีความมั่นใจและกล้าที่จะออกไปแข่งขันกีฬาเหมือนกับคนอื่นๆ แล้วบทบาทของครูดิวในซีซั่นที่สองก็จบลงเพียงเท่านี้ ในซีซั่นที่ สาม ครูดิวนั้นแทบไม่มีส่วนร่วมกับเนื้อเรื่องหลักเลยครับ เธอกลับมามีบทบาทเด่นอีกครั้งก็ต้องรอถึงซีซั่นที่ สี่ เมื่อเฮมเนเทิลศัตรูคู่แค้นของครูดิวสมัยเรียนได้ปรากฏตัวมาที่วิทยาลัยแคคเกิลและจะมาเป็นครูสอนพละแทนครูดิว เนื่องจากครูดิวนั้นเกิดอาการเจ็บกล้ามเนื้อทำให้ไม่สามารถสอนพละได้ชั่วคราว จึงต้องเปลี่ยนตำแหน่งไปเป็นครูสอนท่องมนต์แทนครูแบทที่เพิ่งเกษียณไป เฮมเนเทิลได้วางแผนหลอกใช้อีนิดเพื่อจะให้อีนิดนั้นขโมยสูตรน้ำยาเพิ่มความเร็วของครูดิวมา ซึ่งอีนิดก็หลงเชื่อและแอบขโมยสูตรน้ำยาของครูดิวไปมอบให้กับเฮมเนเทิลเพื่อหวังว่าเธอจะได้ลงแข่งขันกีฬาแม่มดนานาชาติในนามตัวแทนของครูดิว แต่ว่าพอเฮมเนเทิลได้สูตรน้ำยาไปแล้ว เธอก็หนีหายจากวิทยาลัยแคคเกิลไปทันที จนกระทั่งมาโผล่อีกทีในวันแข่งขันกีฬาแม่มดนานาชาติ ซึ่งเธอนั้นเป็นโค้ชให้กับโรงเรียนอื่นตั้งแต่แรกอยู่แล้ว และสาเหตุที่มาสมัครเป็นครูสอนในวิทยาลัยแคคเกิลก็เพื่อจะขโมยสูตรน้ำยาของครูดิวเท่านั้น เนื่องจากมันเป็นน้ำยาเพิ่มความเร็วที่ไม่มีใครเทียบได้ พอครูดิวได้รู้แผนการที่ชั่วช้าของเฮมเนเทิลเธอก็โมโหอย่างมากที่เฮมเนเทิลกล้ามาหลอกใช้ลูกศิษย์ของเธอ ครูดิวจึงบอกกับอินิดว่าส่วนผสมสำหรับการทำน้ำยาเพิ่มความเร็วนั้น ที่จริงแล้วมันยังมีความลับอีกอย่างซ่อนอยู่ นั่นก็คือความมุ่งมั่น ซึ่งถึงแม้เฮมเนเทิลจะได้สูตรน้ำยาของเธอไป แต่ถ้าหากอินิดมีความมุ่งมั่นมากพอก็ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้น และในที่สุดอินิดก็สามารถคว้าชัยชนะปาดหน้าลูกศิษย์ของเฮมเนเทิลได้สำเร็จ แม้ว่าในระหว่างแข่งเธอจะถูกโกงก็ตาม แถมในตอนท้ายครูดิวก็ชำระแค้นโดยการเสกให้เฮมเนเทิลกลายเป็นไส้เดือน เพื่อเตรียมส่งตัวไปให้คณะกรรมการลงโทษ ที่เฮมเนเทิลใช้วิธีต่างๆโกงการแข่งมากมาย และบทบาทของครูดิวหลังจากนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ส่วนมากเธอก็เป็นแค่ตัวประกอบที่โผล่มาบางครั้งเท่านั้น ถึงแม้ว่าครูดิวจะไม่ได้มีบทบาทเด่น แต่ก็เป็นหนึ่งในตัวละครสำคัญของเรื่อง The Worst Witch เธอมีนิสัยใจดีที่เป็นมิตรต่อทุกคน เห็นได้ชัดในตอนที่จูเลียฮับเบิลแม่ของมิลเดรดที่เป็นแค่มนุษย์ธรรมดา แล้วได้เข้ามาสอนในโรงเรียนของแม่มด ซึ่งแม้ว่าหลายๆ คนจะไม่เห็นด้วย แต่ครูดิวก็เป็นหนึ่งในคนที่ยอมรับในตัวของจูเลีย และพยายามเข้าไปตีสนิท ในตอนที่รู้ว่าอินิดแอบขโมยสูตรน้ำยาของเธอไป เธอก็ไม่ได้มีความโกรธต่ออินิดเลยสักนิด เพราะรู้และเข้าใจว่าอินิดนั้นหวังดีต่อเธอ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของครูอิโมเจนดิวหรือครูดิมิตี้ดิว ถ้าชอบและอยากให้ทำเรื่องไหนต่อก็คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้เลยครับ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ